DEK67 วิธีนี้จะทำให้น้องหายขี้เกียจได้ทันที วิธีนี้ก็คือกฎ 5 วินาที จากหนังสือ The 5 Second Rule ของ Mel Robbins ซึ่งตัวพี่เองก็เอาวิธีนี้มาใช้ แล้วมันก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากเลย กฎนี้ก็คือเวลาที่น้องต้องทำอะไรเนี่ย ให้น้องลองนับถอยหลัง 5 วินาที อย่างเช่นตอนเช้าเวลาน้องจะตื่นนอน แล้วน้องรู้สึกขี้เกียจเนี่ย น้องลองนับถอยหลังดู 5 4 3 2 1 แล้วภายใน 5 วินาทีนี้เนี่ยน้องต้องลุกขึ้นออกจากเตียงเลย อันนี้ก็เป็นเพราะสมองของเราเนี่ยเวลาที่เราต้องทำอะไร เราต้องทำภายใน 5 วินาที เพราะว่าถ้าเลยไปมากกว่านี้เนี่ยสมองของเราก็จะเริ่มหาข้ออ้างละ อย่างเช่นเวลาที่น้องตั้งใจจะอ่านหนังสือเนี่ยน้องลองนับถอยหลังดู 5 4 3 2 1 แล้วก็เริ่มอ่านทันที เพราะว่าถ้าเลย 5 วินาทีนี้เนี่ยน้องก็จะเริ่มหาข้ออ้างจะเริ่มขี้เกียจละเนาะ อันนี้เนี่ยน้องลองเอาไปใช้ดู ใช้กับเรื่องง่ายๆก่อนก็ได้ อย่างเช่นการตื่นนอน แล้วพอน้องทำได้เนี่ยลองใช้กับการอ่านหนังสือดู และพี่มั่นใจมากว่าถ้าน้องสามารถใช้วิธีนี้ได้เนี่ยน้องก็จะเลิกนิสัยขี้เกียจได้เลย